สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว
เหลือกี่ซีน
สี่ซีน
อ่าฮะ
สองทุ่มเสร็จ
ส่งมากินข้าวก่อนเนาะ จริงเหรอ
จริง
ผมครับพี่เดวิด
จริงไหมล่ะ นี่ก็คือเราได้แขกรับเชิญมา
อ่ะ
คุณแม่เล่นเป็นเอ็กต้าให้เรา
เออ โน
เล่นดีไหมครับ
ที่สุดแล้วอะ
เป็นไงบ้างคะ
พุ่มกับ
ดีมากครับ
พี่พี่ดันดาเข้าไปดูเองด้วยนะ
นี่
โอ้
โอ้ยไม่มาดูผม ไม่มาดูผมแพตตี้ฟานไม่ดูเลย
ดูแม่จ้า
ไปดูแม่
ดูแม่ไปดูแม่ไปดูแม่เดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดูชม คุณแม่หน้าเหมือนเพตตี้มากเฮ้ยไม่ใช่ ขี่ม้าแบบสบายใจ ดูสังเกตองค์อินก็ถอดเสื้อกล้ามแบบไหนบอกว่าหนาว
หนาว
พี่ชาย
หนาว
ฉันหนาว
เอาน้ำแข็งมาราดหัวสิ